สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด มาถึงนางแรกครับจันหนุ่ม ถือว่า
GS 160
นางสาวไทยอ่ะ
นะครับ Mark II
ครับ
นะครับ เป็นไงครับพี่
GS อะไรนะครับ
160 Mark II
160 Mark II
นะครับ อุดมไปด้วยของแต่งแท้แล้ว
ครับที่จะหนุ่มให้คำนิยามว่ามันคือนางสาวไทย ไม่ใช่เทพีสงกรานต์ลอยกระทงพื้นบ้าน
คือผมจัดอย่างนี้หมอ
มันคือยังไงครับจันหนุ่ม
รถเนี่ย Miss Teen Thailand
อ่ะรุ่นเล็กรุ่นเล็กเกรดหนึ่ง
รุ่นเล็กนางสาวไทย
อ่า
Miss World
อ่า
คันนี้ระดับนางสาวไทยครับ
ระดับนางสาวไทย
นะครับของประเทศเราเป็นไงพี่บีคันนี้ได้มาไงครับ
เราได้มาจากรุ่นพี่ครับผม
ครับ
ขายต่อมาก็เห็นแล้วก็ชอบครับแล้วก็บอกพี่ก็ว่าถ้าเกิดพี่จะขายก็ขอผมเป็นคนแรก
กี่ปีแล้วพี่
ตอนนี้ได้มาประมาณ3 ปีครับ
ได้มาคันที่เท่าไหร่พี่
3 ปี
จำไม่ได้พี่
อ๋อในบรรดานาง12เนี่ยไม่รู้ว่านางเนี่ยจำไม่ได้ว่ามานางที่เท่าไหร่แต่มาใกล้ๆกัน
ซื้อจน ครับ ใช่ ใช่ครับมันก็คือเป็นช่วงโอกาส
อือฮึ
จังหวะพอดีเพราะว่านอกจากของแต่งอะไหล่ต้องบอกหมอก่อนว่า
จังหวะครับ
GS เนี่ยอะไหล่พื้นฐานเนี่ย ของก๊อปเนี่ยมันไม่มี
อ๋อต้องใช้อะไรแท้
ต้องใช้อะไรช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหอะไหล่ค่าตัวเนี่ยมหาศาล
เกือบทั้งหมด ครับ
นะครับแล้วเจอพวกของแต่งจมูกหมูบางพี
อ่า มีอะไรสำคัญบ้างครับอาจารย์หนุ่ม
ก็เนี่ยครับจมูกหมู
จมูกหมู อ่ะฮะ
ครอบตัวพี
ครอบตัวพี
นะเด็ดสุด
ไม่
ในวิดีโอครับแบ่งช่อง
โอ้โห
งามๆนะครับ
สุดๆงามๆครับ
ชิวนี่ก็โอเคเดี๋ยวนี้ยังหาซื้อง่ายขึ้นสมัยก่อนก็ไม่ได้เลย
ครับ ซึ่ง GS นี่ต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในพิมพ์นิยมที่นักสะสมลึกแล้วต้องการ
ลึกครับลึกลึกลึก ใช่อันนี้นางสาวไทย
มากๆด้วย ครับ
อ่ะ
อ่ะขยับมากันต่อไป
คันต่อไปครับ
ขออนุญาตครับมานี่ครับ กันต่อไป
คันนี้นะครับ GS เหมือนกัน
ครับ GS
ครับพี่บี GS เหมือนกันกริปมากๆอันนี้ระดับ Miss World
Miss World เลย
Miss World เล่นกันทั้งโลกคือทั้งสองรุ่นนี้เล่นกันทั้งโลกแต่ตัวเนี้ย รุนแรงครับ
ครับ
รุนแรงครับคันนี้พี่บีออกจากที่
คือได้มาจากรุ่นพี่เหมือนกัน
รุ่นพี่เหมือนกันเฮ้ยพี่แล้วสภาพอย่างนี้เลยเหรอ
ครับซื้อมาอย่างนี้เลยครับ
ได้มาสภาพกลิปอย่างนี้เลยเหรอพี่
ทำจบแล้ว
GS นะครับ
โอ้โหแบบ
150 VS
นี่สภาพ เหมือน New Old Stock เป็นแบบว่า
นะครับ
ครับ
ทำสีสันทุกอย่างเหลี่ยมคม
กริปครับ
กลิปมาก
นะครับ VS5 นะครับ GS 150 VS5
ครับ
เรียกได้ว่ากลับไปคล้ายของเดิมมากๆมากๆเลยนะครับ
ครับทำให้เหมือนเดิมที่สุดนะครับ
ครับผมนึกถึงรถที่วินเทจเวสป้าไทย
ครับ
ที่ทำ
สไตล์เดียวกัน
สไตล์เดียวกันเป็นสเกลแบบนี้เลย
ใช่ออกใช่นั้นปะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนี่รถคนนครสวรรค์เลยครับ
ไม่ใช่ อ๋อคันสีแห้งที่ลากออกมาจากร้านสีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับใช่ครับ
แล้วส่งที่ไหนทำสีครับพี่
น่าจะกรุงเทพครับเพราะว่ารุ่นพี่ตอนนั้นเขาไปทำมาครับ
อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ
อ่าฮะ
ตอนที่ลากออกมาอยู่ในเหตุการณ์ครับ
อ๋อแล้วไอ้ความต่างของ GS ระหว่างคันแรกกับคันเนี้ย
อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ จะผลิตจะประมาณปลาย58ถึงต้น
ครับ
62นะครับ เป็นรถฝาเว้านะครับหมอนะครับ
ฝาเว้า
แต่อันเนี้ยมันเป็นรถยุคใหม่ละ เป็นฝาตรงนะครับอันนี้พิกัด
อ่ะ ฝาตรง
150 cc
ครับ
เครื่องยังเป็นเครื่องปีลึกอยู่ นะครับ ซึ่งเล่นกันทั่วโลก ค่าตัวไม่ต้องพูดแล้วหมอครึ่งล้านอยู่แล้ว
ตัวนี้ มี
สวิก
ไฟเลี้ยวสวิตช์ไฟเลี้ยวตัวนี้ตัว
ไม่ใช่ไฟเลี้ยวครับ
ครับเป็นสวิก
สวิตช์อะไรครับ
อันนี้เป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ปิดไฟ
ใช่
อ๋อ
นะครับ เป็นแมคไลท์นะครับ
อ่าฮะ
อย่า เขี่ยเล่นเด็ดขาด
เพราะว่า
หัก
หักแล้วแพงด้วย
ใช่
โอ้โห 3-4พัน
อันนี้ต้องรบกวนเรียนเลยนะครับว่า
บอกไปเจอรถปุ๊บแกะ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 ไม่ใช่นะครับ
เวลาไปเจอรถหรือว่าไปเจออะไรต่างๆที่เป็นรถประมาณแบบนี้
อย่าไปเล่นของเขา
อย่าพยายามไปขยับของเขา
ใช
นะครับ
่
โอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังกันเลย
ดูง่ายๆครับว่ากุญแจหัวเนี่ย แผ่นไม่คอกเดิมยังอยู่เก็บละเอียดครับ เก็บละเอียด
ถือได้ว่าอันนี้ระดับ Miss World
Miss World กุญแจคอ New Old Stock เพราะว่าที่ติดรถมาเนี่ยโครเมียมไม่เหลือแล้ว
ครับผม
อันเนี้ย New Old Stock
ถือได้ว่าได้เห็น2คัน GS ที่แบบว่าระดับนางสาวไทยแล้วก็ Miss World ไป แล้ว
Miss World
สองนาง
นะ
สองนาง
ครับ
สุดๆมาเข้านางที่3ดีกว่าสนุกมาได้เลยครับ
คันนี้ได้มานานไหมยังครับพี่บีตัวนี้
เพิ่งประมาณสักปีกว่าๆครับ
โอ้โห
ครับพี่เขาทำแล้วเขาไม่ขี่เขาก็เลยขายครับ
ตัวนี้นางที่3มาถึงเจ้านี้แล้วครับ
1964นะครับ
ครับผม
คันนี้สวยเจิดจ้าในนครสวรรค์มานานมากแล้วนะครับ
เจอจ้า
ใช่
ครับผม
ผมเคยติดต่อเกือบจะ ได้กันมาแล้วนะครับคันนี้
ครับ
คันนี้ได้ถือว่าได้มาในคันต้นๆไหมพี่
ประมาณครั้งที่สาม ที่สองที่สามประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นเป็นพี่ใหญ่
ใช่ เพราะว่า
ในบ้านนะในบ้าน
แค่ของแต่งกับความประณีตในการทำรถเนี่ย
เพราะขนาดแค่ 64อ่ะ
สุด
พี่บีก็ยังใส่คิ้วแบบคิ้วแต่งแบบว่า
คิว
คิ้วแต่งสุดอ่ะ
หมอดูเขาใส่ทุกคันครับหมอ
โอ้โหแบบว่า เห็นแล้วแบบเฮ้ย แล้วนี่ของมีของแต่งอะไรบ้างจะหนุ่มที่แบบเป็นลักษณะพิเศษบ้าง
อันนี้ต้องบอกก่อน ถ้า64เนี่ยผมจะให้ความงามระดับ Miss Teen Thailand
อ่ะโอเค
อ่ะนะครับ รุ่นเล็กนิดนึงนะครับ พี่บีอธิบายของแต่งหน่อยนะครับ เจอกันชนหน้านะครับ
ก็ ครับวิกาโน่ครับ
วิกาโน่เจอตัวนี้เข้าไปนี่ถึงกับเหวอนะครับ
วิกาโน่
เจอดั้ง
เอาชุดดั้ง
ของอะไรครับพี่บีคันนี้
ตัวนี้กันดั้มครับ
ดั้งกันดั้มนะครับ คิ้วบังลมพี่
มีวิกาโน่เหมือนกันครับ
วิกาโน่
วิกาโน่คริสโตเฟอร์
ฝาครอบล้อ
แล้วเนี่ย
ปิงของโพลีพัทครับ
ตัวเนี้ย ของอะไรนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้
มีปิง
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ตัวนี้ครับตัว ขอเกี่ยวนะครับ
ขอเกี่ยว
เป็นของแต่งนะครับ
ครับ
ครับผม
บังเอิญ คันพักเท้าโค้งนะครับ
ผมเห็นด้านหลัง อันนี้อะไรครับท่านหนุ่ม
กรอบแผ่นป้ายทะเบียนครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ของประเทศอะไรครับ
มันน่าจะทาง
น่าจะพิกาโนประมาณพิกาโน
มิกาโน่ครับมิกาโน่
อิตาลีอะครับ
ใช่ครับอิตาลีครับ
อ๋อ เฮ้ย นานๆทีนะจะหนุ่มได้เห็นอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องบอกว่าน้อยครั้งที่เราได้เจอรถ
ครับ
ที่มีของแต่งระดับท็อป
เต็มเต็ม
ประมาณนี้
เต็มเต็ม
ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าคนชื่นชอบล้อเล็กอย่างเช่นผมก็แล้วแต่ผมเห็นคันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้คลิกแล้วเต็มอิ่มจริง
กรี๊ดอะกรี๊ด กรี๊ดเลยมาแบบว่าสมกับอยู่นครสวรรค์เลยครับ
ระดับมิสทีนไทยแลนด์
องค์เทพมาเลย องค์เทพมาเลยเหมาะกับอยู่นครสวรรค์มาก
สีเสือนี่ก็แบบว่า เนียนนะ
กริปครับกริป
จะหนุ่ม ผิวพรรณดีเนื้อตัวดีได้เลย
ไม่ทีนไทยแลนด์ครับหมอ
ไม่ทีนไทยแลนด์ไม่ทีนไทยแลนด์
มิทีนไทยแลนด์ครับ
อ่ะมาถึงคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ
อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวพี่บีเนี่ยเป็นคนชอบ64
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พี่เขาโพสต์บ่อยๆ สวัสดีชาวโลกเอาไปขี่วันละคันถ่ายรูป
ใช่ครับ
นะ
มีฉายามีฉายา
สไตล์เดียวกัน นะครับพี่ชอบ 64
อ่ะคันนี้ ความต่าง
ยังไงครับพี่
ก็ตอน
step เดียวกับคันนี้ป่ะครับ
มาคือคันนี้ของแต่งจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าคันนี้จะออกแดงๆหน่อย
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วเวลาผมไปซื้อของแต่งตามร้านของแต่งเนี่ยมันจะมี
ครับ
น้ำเงินกับแดง
part บาง part มีแค่สองสีมีน้ำเงินกับแดง
ใช่ครับ
ใช่
น้ำเงินก็คือจะเอาไปแต่งคันนี้
ใช่ครับ
แดงก็คือจะเอามาแต่งคันนี้
ใช่ครับ
ก็คือที่ซื้อเนี่ย
อ๋อ
ซื้อเพราะว่าบังเอิญว่าซื้อของแต่งสีแดงมา ก็เลยซื้อสีแดงมาอีกคันหนึ่ง
อยากได้เป็นของแต่งแดงทั้งคัน
มา ไม่ใช่ครับซื้อมาใส่ของแต่งเล่นๆครับ
โอ้
คือ
แบบว่าเทพมาจริงๆอ่าฮะ
ใช่ไหมพี่ ซื้ออะไรซื้อของแต่งมาสองชุด
อือฮึ
น้ำเงินกับแดงก็เลยต้องเมื่อ น้ำเงินเสร็จไปหารถแดงอีกคันหนึ่ง คันนี้ได้มานานยังพี่
ก็ไล่ๆกันครับไล่ๆกัน
อ่าฮะ
ครับ
เห็นแล้วพี่ที่ ฝางี้นะหนุ่ม เราเห็นแต่ฝาเทียมมาเยอะแล้วเนอะมาเจอแบบอย่างนี้แบบ
นะครับ มาจับของแท้นะครับ สะอึกเลย
แล้วผมชื่นชมในระบบสีนะที่ทำแบบว่าสีแบบ
ทำกริปมากอะสี
กริบมากผมว่าเขาประณีตตั้งแต่ขั้นตอนการประกอบเลยนะจ๊ะหนุ่ม
ทุกอย่าง
เพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีไม่มีริ้วรอยแทบจะไม่มีแบบ
ใช่
ริ้วรอยจากการประกอบหรือว่าอะไรเลย
ชอบกันชนครับพี่บีกันชนตัวนี้ของอะไรครับ
ของอูม่าครับ
กันชนอูมา
ครับ
เป็นชื่ออะไรหมอชื่อกันชนแต่ถ้าชนเสร็จต้องขึ้นโรงพัก
ครับ เพราะว่า
ใครจะไปเชื่อ
แพง อันนี้อันเท่าไหร่ครับจ๊ะหนุ่ม
ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทได้
นี่ขนาดของมอเตอร์ไซค์
เวฟถอยมาชนไปเรียกบอกน้อง 13,000
เขาไม่เชื่อนะ
ต้องขึ้นโรงพักครับชื่อคือกันชนแต่ถ้าชนต้องขึ้นโรงพัก
ต้องขึ้นโรงพัก
ใครจะไปเชื่อ
นี่แหละครับสิ่งที่เขาเรียกว่าสุดสิ่งที่เขาเรียกว่า
แหม
เทพนางสิบของนาง12แห่งนครสวรรค์มันอยู่ตรงนี้แล้ว
นะครับเรานะครับ
อยู่ตรงหน้าเราวันนี้เราได้มาเชยชมกันอันนี้เที่ยวระดับอนุมิสทีละอันนี้ยัง
ไม่ธรรมดาจริง อันนี้ก็มิสทีนเหมือนกัน
สเกลเดียวกัน
นะครับสองคันนี้เขาเรียกว่าประมาณว่า มิสทีนพร้อมออปชั่น
ถ้าในระดับท้องถิ่นเนี่ยกินแน่นอนกิ
โอ้โหบ้านเรานี่ถ้าบอลอบตนี่กินทุกตำบลครับ
น โอ้โหอ่ะโอ้โหนี่ เบรกนี้4คันไปแล้วตั้งแต่ GS
GS Mark II
คู่ Mark II แล้วก็
VF5
VS5 แล้วก็เป็น 64 อันนี้64แท้ตรงปีเลยครับ
64 2 คัน
ครับผม
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยว
เบรกต่อไป
เบรกต่อไปไปพบกับนางที่เหลืออยู่ในบ้านนี้อีก4นาง
ครับ
ว่าเขาอยู่ในระดับไหนกันบ้าง
ครับ
แล้วก็มีอะไร เด็ดๆตื่นเต้นตื่นเต้นสำหรับ
ตื่นเต้น
พี่เอนาง12ครับ สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด